ยังอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ จังหวัดภูเก็ตก็พบศพชาวต่างชาตินอนเสียชีวิตอยู่บริเวณคูน้ำข้างรูปปั้นพญานาคที่นนนาหาดกะรนตำรวจกระแรงสอบสวนเพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ และวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกพีรวัตรยอดต่อรองสารวัตรสอบสวนสภ.กะรนจังหวัดภูเก็ตได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบศพชายชาวต่างชาตินอนเสียชีวิตอยู่ในคูน้ำนะใกล้รูปปั้นปู่ศรีสุทโธหรือว่ารูปปั้นพญานาคที่ถนนนาหาดกะรนตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตด้านพันตำรวจเอกคุณเดชณ หนองคายผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรกะรนจึงได้นำกำลังสายตรวจแพทย์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและมูลนิธิรวมใจกู้ภัยภูเก็ตไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุค่ะกาเป็นคูน้ำห่างจากถนนสายนี้แหลกหน่อยค่ะกาพบชายนอนง่ายไม่ใส่เสื้อนุ่งเพียงกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินบริเวณข้อพับแขนซ้ายมีบาดแผลฉกรรจ์และก็บริเวณแขนซ้ายและก็แขนขวาค่ะมีรอยทุกกรีดด้วยข้องมีคมเป็นแผลยาวทั้งสองข้างจนเห็นสันเอ็นแล้วก็เกิดเพ่นกระดูกเลยค่ะส่วนทางก๊อกหู้ขว้ามีรอยทุกข้องแข้งถูบเป็นแผลฉกรรจ์อีกหนึ่งแผลรูปพรรณกาเป็นชายผิวขาวแหละค่ะสูงระหว่าง 175 ถึง 180 เซนรูปร่างผอมตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงซอบกอพบเป้านั่งสีดำค่ะภายในก็มีหนังสือเดินทางซ่องแรม แล้วก็นึ่งในซ่องแรมเนี่ยค่ะมีการระบุชื่อเอาไว้ว่าชื่อนายอีเลียออลอฟค่ะอายุ 27 ปีสัญชาติรัสเซียก็คาดว่าเป็นผู้ตายนี่แหละค่ะแล้วก็อีกแรมหนึ่งเป็นข้องผู้ยิ่งนะเป็นยิ่งสาวชาวรัสเซียโดยในเป้าก็ยังพบเอกสารเป็นบัตรภาษารัสเซียอีกจำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเก็บทั้งหมดนั้นไว้เป็นหลักฐานเพื่อไปเปรียบเทียบกับซอบที่พบขณะที่บริเวณซอบโดยรอบนะคะก็มีทางพราววางอยู่กันตำรวจก็ไปตรวจสอบโดยรอบค่ะไม่พบร่องรอยของการต่อสู้สภาพศพที่เห็นนี่ก็คือคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำว่า 12 ถึง 24 ชั่วโมงค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้นำศพให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตผ่าชันสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะจากการตรวจสอบและก็สอบสวนเบื้องต้นก็คาดว่าผู้ตายก็คือนายอีเลียออลอฟอายุ 27 ปีสัญชาติรัสเซียนี่แหละเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2567 โดยเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นการตรวจลงตราเป็นกรณีพิเศษ 90 วันก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานที่พักในจังหวัดภูเก็ตส่วนสาเหตุการตายก็เชื่อว่าอาจจะถูกทำร้ายร่างกายมาจากที่อื่นแล้วนำศพมาโยนทิ้งไว้ที่บริเวณนี้ประเด็นการฆ่าหรือการทำร้ายจนเสียชีวิตนั้นก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อ่ะ